เฮ้ยกูว่าไม่ไม่ดันหรอก
มันดัน
โอเมนสมอง สวยครับมาดักอีกเหรอ
Not bad.
One enemy remaining. Last player standing.
Shit.
Up and away. Saw you, little homie.
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน เราเคลียร์เคลียร์ก่อน
ช่วยสมองหน่อยครับ
My territory, my rules.
ครบครบเจ็ดสี่
And you're done.
One enemy remaining.
I'm good for three.
อีกตัว
ไกลมาแค่ล่าสุดนะ
Spike planted. Call out sick next time, yeah? Creature killer's dead. Peace. Rash is ready.
One enemy remaining.
Wingman's gonna plant spike.
thirty seconds left. Last player standing.
Planted. Thanks, Wings. Mosh pit.
No peeking.
เสียงอยู่เอ วิ่งกลับบีวิ่งกลับบีเยอะมาก วิ่งกลับบีเยอะมากวิ่งกลับบีเยอะมาก
Spike planted.
เฮเว่นคนหนึ่งนะ
เหมือนกัน
Have a kit.
ที่มึงจะพีก็บอกเอ้ยกู
One enemy remaining.
อามี่อีกอ่ะอยู่เฮเว่นหนึ่งคน
Spike planted.
ไอ้เหี้ย
Back like I never left.
มึงดักอีกเหรอตรงนี้
Refreshing.
เฮเว่นคนหนึ่ง
เฮเว่น
เอ่อ
แปดสิบ
ฮาร์เบอร์แปดสิบ
Dropping smokes.
Last player standing.
มันเล่นมันเล่นตรง
One enemy remaining.
That's well, that's just grand.
ลงมา
โอ้ไม่ทันว่ะ ร้าน Golden เติมเกม เติมเกมราคาประหยัด เติมได้เติมดี เติมไม่มีอั้น ใหม่ บริการเติมเกมผ่านเว็บไซต์ Golden เติมเกม เพียงแค่ยืนยันตัวตนด้วยเบอร์โทรศัพท์และอีเมล เติมง่ายเติมดี ใช้เพียง Riot ไอ ดีในการเติม หากสนใจแอดไลน์แอด Golden เติมเกม อย่าลืมแอดข้างหน้าด้วยล่ะ สามารถติดตามข่าวสารและโปรโมชั่นดีๆได้ที่ Facebook Golden เติมเกม นอกจาก Valorant แล้วเขายังมีเกมอื่นให้เลือกเติมได้อีกมากมาย และอย่าลืมกดที่ลิงก์ใต้คลิปเพื่อเป็นการสนับสนุนผมในทางอ้อมด้วยนะครับ
เป็นไปวิ่งเข้าไปตายเร็วเอ้ยไม่ใช่วิ่งเข้าไปเปิดตายเร็ว
ห้องน้ำสองคน ห้องน้ำสองคน
กูฉี่เหรอ
ใช่พี่ผมไปแล้วนะมา
Bring them down.
เฮ้ย เอาดี ฮะ ไอ้เหี้ยมันไปจริง
ไม่ได้ไป
Player standing.
Got one.
Spike planted.
เซฟได้นะ
Nailed it.
มันน่าจะเก็บปืนมาแล้ว
One enemy remaining.
Four.
อยู่หลังหลังหลังกล้องเลย
Ready.
เฮ้
Had your fun.
อยู่นอกไซต์กูเดินให้ด้วย
One enemy remaining.
เจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบ
โปรแล้วโปรแล้วเอ็ดอีกแล้วของเจ้า
เจ็ดสิบสี่ไปเลยซ้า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 ยมาแล้วมาแล้ว
Win.
แล้วระวังนะปั่นดิงดิงดิง
เฮ้ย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  What a movement
โอ้โหเจ็ดสิบสี่
No peeking.
แชมเบอร์
เป็นอยู่แปดสิบแปดสิบ
แชมเบอร์
ได้นะ
Enemy A.
ไอ้เหี้ยมันดัก
ยังไม่ได้ยิง
Last player standing.
Pew pew.
ไอ้เหี้ยนี่มันคอมกับกูจังวะไอ้เหี้ยกู
มันวางเป้าผม
กูทำไฮไลท์ได้ยิงกูได้อะ
แปดสิบมันดัก
One enemy.
อยู่เนี่ยเออดันมามันไปไงวะ
Long.
น่าจะเสีย
แต่ปั่นแลกปืนนะ
อุ้ยตกใจ
ยิงมันเลย
Someone's in attacker spawn.
One enemy remaining.
กูไปตายให้กูไปตายให้กูไปตายให้
Flawless.
สลิงคน
You daft.
One enemy remaining.
กลับมาเอได้นะกลับมาเอได้นะ
มี มีมีสองตัว
มีกล้องไซเฟอร์อยู่นะ
มีคนเอาไป
กูถ่ายรูปกูเซลฟี่กับกล้องไซเฟอร์ไซเฟอร์อยู่
โอ้ยนอน
ดิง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 